ความจริงช่องนี้มันก็ไม่ใช่ช่องแรกของผมซะทีเดียวนะครับ จริงๆผมเองก็เคยทำช่องอื่นๆมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ช่องนี้ก็ จัดการตกแต่งใหม่ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งจะเข้ามาที่นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่ช่องของเรามีข่าวสารใหม่ๆ อัปเดต คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆเหล่านั้นนะครับ ผมชื่อเกษม เกษมพุทธเรืองศรีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์อยู่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ก็นอกจากจะสอนหนังสือแล้ว ปัจจุบันเองผมเองก็จัดรายการวิทยุอยู่ที่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครด้วยเหมือนกันนะครับ รายการที่ผมจัดก็มีมากมายหลายรายการเลย ก็นอกเหนือจากเรื่องของการสอนหนังสือเรื่องของการจัดรายการ ผมเองก็มีช่อง YouTube อยู่ 2 ช่อง ก็คือช่องสิ่งที่สงสัยช่องหนึ่งเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อะไรที่ใส่ในรายการวิทยุไม่หมด ผมก็จะเอามาใส่ในรายการสิ่งที่สงสัยในช่อง YouTube นี่แหละนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องนี้ก็คือช่องอาจารย์เกษมนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเองผมเองเป็นคนที่ชอบรีวิวสิ่งต่างๆ มากมายเลยนะครับ ชอบท่องเที่ยว ไปเที่ยวมาหมดแล้วนะครับ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น อินเดีย หรือจะเป็นออสเตรเลีย ในยุโรปก็ไปฟินแลนด์มานะฮะ เรียกว่าประเทศในอาเซียนของเรา 10 ประเทศ เหลืออยู่แค่ 2 ประเทศที่ผมยังไม่ได้ไป ก็คือบรูไนกับอินโดนีเซีย ก็คงจะต้องหาโอกาสที่จะไป 2 ประเทศนี้ให้ได้เลยนะครับ อย่างเวียดนามนี่ก็ไปมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ไปถ่ายคู่กับงูตัวเล็กๆ ที่เขาดองเอาไว้อยู่ในโหลยาดองเล็กๆ นี่แหละนะครับ นอกจากเวียดนามแล้วผมก็ยังไปลาว ลาวนี่ไปหลายรอบนะครับ มีทั้งไปทำงานแล้วก็มีทั้งไปเที่ยว อย่างอันนี้ก็คือถ่ายรูปคู่กับประตูชัยนะครับ นอกจากลาวก็ยังมีเมียนมา เมียนมานี่ก็คือไปนุ่งสโรงไปโพกผ้าเหมือนเป็นคนพม่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ พอเราไปนุ่งสโรง เราก็จะได้เข้าไปเรียกว่าทุกที่เลยนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไง ได้ใกล้ชิดติด ringside กันเลย ได้สิทธิพิเศษ เสมือนหนึ่งเป็นคนเมียนมากับเขาด้วยคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็นอกเหนือไปจากทั้งเวียดนามลาว มาเลเซีย สิงคโปร์ ผมยังไปอินเดียมา อินเดียนี่ไปมา2รอบนะครับ รอบหนึ่งก็ไปแคชเมียร์ ไปทัชมาฮาล ไปอุ้ยหลายเมืองเลยทีเดียว อีกรอบหนึ่งก็ไปพุทธสังเวชนียสถาน 4 ตำบลนะครับ 2 รอบรวมๆกันก็สักประมาณ 20 วันเห็นจะได้นะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นแคชเมียร์ ตอนไปนี่หิมะตกพอดีเลยทีเดียวนะครับ หิมะก็จะเป็นปุยๆ นิ่มๆแบบนี้นะครับ นึกแล้วก็ ต้องเตือนตัวเองไว้เสมอเลยนะครับ ว่าถ้าคราวต่อไปได้มีโอกาสไปแคชเมียร์ต้องอย่าลืมเอาน้ำแดงกับเอานมข้นหวานไปด้วยนะครับ ก็เอาไปราดกินกับหิมะได้เลยทีเดียวนะครับ หรืออย่างเมื่อปีที่แล้วเองก็ได้มีโอกาสไปฟินแลนด์ก็คือไปยุโรปนะครับ ก็ไปเป็นคอร์สอบรมสั้นๆ 10 วัน แต่ว่าก่อนจะไปถึงช่วงของการที่ไป นำเสนองานที่เราทำมาตลอด 6 เดือน คือจะมีอาจารย์จากที่ฟินแลนด์บินมาสอนที่เมืองไทย แล้วเราก็ทำชิ้นงานคล้ายๆกับเป็นงานวิจัยชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปนำเสนอกัน ที่ประเทศฟินแลนด์ก็ไปเรียนรู้เรื่องของการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย จากประเทศที่ถือว่ามีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งของโลกก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวต่างๆ ที่คุณผู้ชมถ้าเพิ่งจะเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรก ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นในช่องนี้แน่นอนนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมดูรายการย้อนหลังต่างๆ ที่จะนำมาสลับสับเปลี่ยนให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสชมกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกันติดตามกันต่อไปก็แล้วกันสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลย จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม